สำหรับเรื่องราวนี้ค่ะถกกันสนั่นโซเชียลเลยนะคะเพราะว่ามีคลิปคลิปหนึ่งสาวคนหนึ่งค่ะเขาขับรถขวางรถนำขบวนอีกฝ่ายเนี่ยโอ้โหชื่นชมยกย่องกันใหญ่เลยบอกเธอคนนี้ใจเด็ดมากตัวแทนหมู่บ้านเลยแต่เหมือนว่าคดีจะพลิกค่ะหลังจากที่รู้ว่าเป็นรถนำขบวนของใครนะคะมีคลิปไวรัลตอนนี้ค่ะถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะคะในโลกออนไลน์เพราะว่าผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาออกมาโพสต์คลิปบนถนนค่ะขณะที่เธอเนี่ยกำลังอยู่บนถนนสายหนึ่งแต่จู่ๆมีรถนำขบวนขี่ตามมาติดๆเลยซึ่งเจ้าของคลิปค่ะไม่หลบให้นะคะแล้วก็ให้รถมอเตอร์ไซค์ที่นำขบวนดังกล่าวเนี่ยก็คืออยากเบียดก็เบียดไปโดยเธอโพสต์ระบุข้อความค่ะบอกว่ามีรถนำขบวนให้ในวันหยุดขับเลนขวาแต่ไม่ได้ช้านะพร้อมกันนี้ค่ะเธอยังมีการอธิบายด้วยนะคะว่าวันดังกล่าวเนี่ยเธอไม่ได้ขับแช่ขวานะแต่เป็นเพราะว่าวันนั้นมีรถที่อยู่บนถนนจำนวนมากเลยทำให้การเคลื่อนตัวเนี่ยที่อยู่ความเร็วอย่างเงี้ยคือมันเหมือนช้าแต่ว่าไม่ได้ขับแช่ไม่เคยแช่ขวาแล้วก็ขับช้านะคะจะหลบให้รถเร็วทุกคันเลยแล้วมองว่าในช่วงตรุษจีนเนี่ยรถติดอ่ะก็อยากจะให้เลิกใช้อภิสิทธิ์เลิกใช้อภิสิทธิ์ในการแบบว่าเอารถนำขบวนในวันหยุดเนี่ยมีรถนำเพื่อความปลอดภัยก็พอแล้วเธอก็อธิบายในคอมเมนต์คร่าวๆประมาณนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทำให้ชาวเน็ตที่ บางส่วนเขามองว่า บางส่วนเนี่ยจริงๆแล้วเขามองว่ามันเลิศนะมันเลิศคนนี้กล้ามากเลยความเห็นเลยแตกออกเป็น2ฝ่ายฝ่ายแรกค่ะบอกว่าเธอทำถูกและถูกต้องแล้วแหละอย่าให้มันเป็นแบบนี้เลยเมืองไทยเนี่ยไม่ได้หลีกให้เขาเนี่ยถูกแล้วเพราะไม่แน่ใจว่ารถนำขบวนดังกล่าวเนี่ยเป็นของใครอาจจะเป็นของทัวร์จีนก็ได้ช่วงนี้ทัวร์จีนเยอะนี่อาจจะเป็นแบบอภิสิทธิ์ VIP ก็ได้ บางส่วนมองแบบนี้นะคะบางก็บอกว่าถ้าเจอรถนำขบวนแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยเป็นชั้นนะก็ไม่หลบให้เหมือนกันจ้าอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งค่ะบางคนเนี่ยเขามองว่าไอ้รถนำขบวนดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นของสหทรหรือว่าสารวัตรทหารเรือเป็นภารกิจพิเศษนะในเหตุการณ์นี้เนี่ยหลายคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป็นขบวนของกองการพิธีเป็นขบวนของกองการพิธีกองทัพเรือที่จัดขบวนเนี่ยไปทำพิธีลอยอังคารให้กับต้นเรือพลับหรือว่าว่าที่นาวาตรีพลรัตน์ต้นเรือที่เรือหลวงสุโขทัยนะคะสังกัดกองเรือฟริเกตที่1กองเรือยุทธการเนี่ยเป็นรถของเขาคุณไม่ดูให้ดีซะก่อนล่ะ ทำให้หลายคนค่ะถึงก็บอกว่ากระแสเอาละทีนี้กระแสจะเป็นยังไงล่ะกระแสจะตีกลับเขาหรือเปล่า คดีจะพลิกหรือเปล่าแต่ทางเจ้าของคลิปเองค่ะไม่ได้มีการออกมาชี้แจงเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะทางนี้ทางนั้นค่ะจากข้อมูลการลอยอังคารของต้นเรือพลับเนี่ยระบุว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2566 ซึ่งตรงกับวันตรุษจีนพอดีเวลา 11 นาฬิกาและบริเวณที่จัดก็คือดาดฟ้าเรือท่าเทียบเรือแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบนะคะซึ่งมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงข้าราชการรวมถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะเอาเป็นว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเจ้าของคลิปก็เงียบไปเลยค่ะ